الحمد لله رب العالمين بنعمته تتم الصالحات الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. พี่น้องที่เคารพทุกท่าน วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาพบปะ ด้วยความคิดถึงอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่สามารถมาทำหน้าที่ได้ เพราะยังไม่สะดวก วันนี้ที่มาก็ไม่ใช่จะสะดวกมากนัก แต่ว่าปกติขออนุญาตหมอกลับมาวันศุกร์กลางคืนแล้วก็วันเสาร์ มาอยู่บ้าน วันนี้อยู่ที่บ้าน อาจารย์อรุณก็แนะนำว่ามาพบกับพี่น้องสักครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ดีใจที่ได้มาพบ วันนี้อาการก็อัลฮัมดุลิลละห์มันดีขึ้นตามลำดับครับ ต้องทำกายภาพอยู่ทุกวัน วันละสองชั่วโมง หมอบอกว่าฟื้นตัวเร็วมาก มากกว่าที่คาดไว้มากกว่าปกติ ผมก็จะตระหนักดีว่านั่นเพราะเป็นดุอาของพี่น้องจากทั่วประเทศ ที่ช่วยกันขอดุอาทั่วไปทุกแห่ง ให้อัลเลาะห์ช่วย เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องได้ช่วยกันดุอาต่อไป ดุอาเท่านั้นที่เป็นอาวุธสำคัญของคนมุมิน ไม่มีใครจัดการได้นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น ผมก็ดีใจมากที่มาเห็นได้มีพี่พี่น้อง ผู้รู้ได้มาทำหน้าที่แทน ได้ช่วยกัน อย่าให้เวลาว่างมันเสียประโยชน์ไปเสียเปล่าๆเพราะเวลาว่างมันเนี้ยมัดใหญ่ที่เราให้กับมนุษย์ แต่มนุษย์เราไม่ค่อยได้ตระหนัก ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าสองอย่าง เนี่ยมัดสองอย่างที่มนุษย์เรามักจะเผลอ อันเนมาตานิมักบูนุนฟีมากะซีรอมมินันนาส เนี่ยมัดสองอย่างที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ได้ตระหนัก ก็คืออัสซิฮะตุวัลฟารอก หนึ่งการมีสุขภาพดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็มีเวลาว่าง นี่คือเนื้อมัดใหญ่ที่ของคนของมนุษย์เราที่อยู่บนโลกดุนยาวันนี้ เราจะเห็นคุณค่าของสุขภาพต่อเมื่อเกิดป่วย ก็จะเห็นว่าที่เราให้สบายมันแน่มัดใหญ่เหลือเกิน อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ก็คงขอบอกกับพี่น้องคุยกับพี่น้องเพียงสั้นๆเพราะว่ากำลังยังไม่ค่อยแข็งแรง ก็เหมือนกับคนเกิดใหม่ต้องฝึกเดินฝึกพูดฝึกทำอะไรต่ออะไรใหม่หมด ฝึกนั่งฝึกนอนฝึกลุกขึ้น หมอก็บอกว่าเป็นบุญแล้วที่รอดมาได้ อัลฮัมดุลิลละห์ ขอเราให้เวลาให้ได้มาทำ อะไรกับพี่น้อง ให้นานพอสมควร อันไหนที่เป็นประโยชน์ขอให้ได้ทำไป จนตลอดอายุ ในระยะที่ป่วยนั้นพี่น้องก็ไปเยี่ยมเยียนมากมาย บางคนก็เข้าได้มั่งเข้าไม่ได้มั่งเพราะว่าหมอเขาห้าม ในช่วงที่อยู่อยู่ ไอ ซี ยู บางคนก็เสียใจเพราะความไม่เข้าใจต้องขออภัยขอมาอัพด้วย เพราะนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัว หมอถึงไม่ให้เข้าเพราะว่า ต้องการให้คนไข้ได้ได้พักผ่อน บางคนเขาก็ไม่รู้เรื่องนอนหลับอยู่ก็จะไปปลุกให้ตื่น การนอนหลับเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนป่วย หมอเขาก็ไม่ยอมให้ปลุก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีอะไรที่ พี่น้องไม่สะดวกบ้างก็ต้องขอมาอัพบอกต่อๆกันไปด้วย วันนี้หมอก็ให้ไม่ไม่ห้ามแล้ววันนี้ไปคนไปได้ ไปกันเยอะ มีแต่คำอวยพรที่ดีๆสบายใจ คนที่ให้ ให้สติที่ ลึกซึ้งกินใจผมที่สุดก็คือท่านอารีวงศ์อารยะ ท่านอารีบอกว่า ท่านจุฬาอย่าไปฟังอะไรใครพูดอะไร ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีอย่าไปฟังอย่าไปสนใจอยู่เฉยๆปล่อยให้อัลเลาะห์จัดการเอง อย่าไปสนใจ เราตั้งหน้าทำความดีอย่างเดียว นี่คือคนที่มีวุฒิภาวะสูงจริงๆ เป็นคำเตือนที่ผมประทับใจมาก ท่านทูตหลายประเทศมาก็ดูอา ให้กำลังใจ เอาหะดีษนบีมาบอกให้กำลังใจ มีคำพูดของท่านทูตบาเรนที่ประทับใจมาก ท่านมาก็จับมือแล้วก็บอกว่า กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิซาอะฮับบัลลอฮุอับดันอิบตะลาฮู เมื่ออัลลอฮ์ทรงรักใครได้พระองค์จะทรงทดสอบ ผมก็บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาฮ์อะลากุลลิฮาล มีแต่การพูดให้กำลังใจคำอวยพรที่มาจากสุนนะของรอซูลุลลอฮ์ ท่านทูตซาอุดีบอกว่าลาบะซะตะฮูรอน ไม่เป็นไรหรอกการเจ็บป่วยคือเราต้องการจะลบล้างความผิด เราจะต้องการจะลบล้างบาปซึ่งเรามีกันทุกคน น้อยมากรู้ตัวมั่งไม่รู้ตัวมั่ง ก็ขอรอให้มันพ้นไปกับการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็คงจะขอ พูดคุยกับพี่น้องสั้นๆแค่นี้แหละอินชาอัลลอฮ์ช่วยขอด้วยกันขอทุอา ให้หายเร็วๆจะได้กลับมาทำหน้าที่ต่อ ขอทุกคนจงได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ขอให้ดูดำรงดำรงอยู่ในทางที่ถูกต้องดีงาม อยู่ใน ทางนำของอัลลอฮ์ตลอดไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์